เย็นเย็นเย็น สวัสดีครับผมกลอินท์โสครับผมวันนี้เราเราจะไปที่น้ำตกโตนหน้าผีกันนะครับผมนะตอนนี้เราเตรียมการอยู่ นะ
เย็นจริง
<laughs> ไอเลย น้ำตกนี่นี่น้ำตกโตนหน้าผี นี่ครับผม
ที่ไปทางเนียนจุดชมวิว
แปดร้อย โตนหน้าผีแปดร้อย แปดร้อยเมตรไม่ใช่แปดร้อยโลนี่ครับผมจุดชมวิว
ไปทางดี
ไปทางนี้
อ่า
จุดชมวิว เขาผาเขาแก้ว เราไปไหนก่อน เราไปต้นนะพี่ก่อนโอเค
ไปทางนวลจันทร์เดี๋ยวเด็กลง
ต้นนะพี่ เออเดี๋ยวเจอกันโอเค
น้ำเลยครับเราเจอปล่อยเนี่ยจะคาด
<laughs> เกือบไปหลงก็มาทางโคตรชันเลย ชันมากชันมาก ชันมากนะครับ
เร่งสู้แล้วเร่งสู้แล้ว
<laughs> นี่ผู้นำทัพนะน้องกาย กับน้องยอด ผู้นำทัพของเรา ทางโหดมาก ทางกระทือเขาก็เดินโยนออกมานะ ก็เดินโยน
มาเล่แป๊บอยู่
เออนี่พอทางก็เดินโยนเลย มันเล่นมันเปิดเพลงไงเลยมันวะ
เพลงใน YouTube มันเปิดบ่อยทั้งนั้นดีที่
<laughs> นั่นเลยเดี๋ยวไปเล่นก็เรา
ถึงผมวันนั้นเอ็มกัด
อืม
ไปยิงกันเป็นแผลอยู่ แขน
บอยเลยนี่ข้างบน ธรรมชาติล้วนๆ ไก่ไม่ตื้อน้ำเลยไก่อ๋อไก่อ๋อ ไก่นู้ไก่ไก่ ไก่ไก่ไม่ตื้อน้ำเลยนักท่องเที่ยวเลย มาเลยนี่ เปรี้ยวไหม นี่ มีน้ำหยดอ่ะ น้ำหยดลงบนหินนะนี่ไอ้ที่มาของเขาว่าน้ำหยดลงบนหินนะครับ <laughs> ดู นี่ โอ้ย อยากลงนี้แล้วบิเลียน โอเค ลงมาเจอหาดทรายกันแล้ว มาเลยตากล้องระวังนะตากล้องนะ หาดทรายก็ผมสวยๆนู่นน้องชายของผมลงไปแล้วน้องชายของผมมันลงไปแล้ว นี่คือก่อนที่เราจะถึงน้ำตกกัน โอเคนะ โอเค ได้อยู่มาเลย ทางยังโอเคอยู่อ่ะ ดูทางโอ้โห อย่างชอบครับอย่างชอบครับ ได้ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหทาง เจอแล้วนะ สิ่งที่เราเดินกัน เจอแล้วจ้าสวยมากๆนะครับ เดินกันมา เหนือสุกเหนือสุก มันเป็น น้ำตก ที่ใหญ่ มันเป็นต้นน้ำกัน พูดถึงมันจะเป็นต้นน้ำนะใช่ไหมไก่
ค่ะ
มันเป็นต้นน้ำนะ
ได้
เออ
ไม่ยายเรื่องผลเลย
อ๋อไม่มีมีฉันเอาเลย
ไม่จัดเลย
มีไร่ชันมาครับผม เป็นยังไงครับผม คุ้มค่าคุ้มราคา นะครับหนองมาเพิ่มลงแล้ว คุ้มค่าคุ้มราคาเลย ที่มา คุ้มมากอะ สวยมาก เดี๋ยวผมให้ดู ดูหน้าผมดิ ดูหน้าผมดิ ดูหน้าผม โอ้ ที่สุดของที่สุดอะ นี่น้องบ่าวผมลงแล้ว สุดยอดจริงๆครับผม สุดยอดจริงๆ น้ำใสมากมันมันเป็นต้นน้ำ ซึ่งมันเป็นแบบว่าธรรมชาติล้วนๆนะครับนะธรรมชาติ ธรรมชาติล้วนๆเลย ดูดูดู เดินมาโอ้โห โคตรได้เหงื่อ แล้วเจอกันผมนี่ครับผม Amazing Thailand ของคลองลำแชงครับผมเป็นน้ำตกโตดหน้าผีครับผมแล้วกลับไปก่อนครับผมเดี๋ยวเจอกันนะครับผมฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง YouTube กลอินท์โสแล้วก็ช่อง Facebook กลอินท์โสด้วยแล้วก็ใน TikTok ไปติดตามได้เลย แอดไปเลย P R A C S A เจ็ดร้อยครับผมกลอินท์โสครับเจอกันไปฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยไปก่อน